เริ่มมันต่อทุกคน เรามีตัวอยู่ลุย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มากระชากเบ็ดระแวงเช่นเคยนะครับนี่จังหวะ จะมาหาจริงๆเลยอ่ะผมว่าตั้งใจจะมาหาลูกปลาสวายจะมาตกปลาชะโดเพราะตอนเช้าซื้อเลือดมา ตกยังไงก็ไม่กินตกยังไงก็ไม่กินเนี่ยต้องอย่างนี้แหละถึงจะได้ ตกยากตกเย็นนะ กระชากไงวัยรุ่น ทุกคนดูนะผมตีประมาณสัก 4-5 ทีได้มั้งเนี่ยจังหวะนี้ผมตีไปทีนึงแต่ผมวัดประมาณ 4-5 ทีติดเลย ติดแล้วก็วิ่งไปทางขวาก่อนเลย ล้างเข้าไปเนี่ย ขวาเสร็จลองดูนะทุกคนวิ่งขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายแบบอย่างไวเลย พาปั่นป่วนเหมือนกันเนี่ยจังหวะนี้นะทุกคน ต้องระวัง ระวังให้ดี ล้างนะทุกคนพยายามล้างมันนะปลาไม่ได้เกี่ยวปากนะทุกคนมันจะยากๆหน่อย มันเกี่ยวข้างตัวมา เป็นปลาสวายนะทุกคน ไซส์ก็ประมาณ5 โลได้นะตัวนี้5 ขวานะทุกคน ก็พยายามล้างมันนะทุกคน ไอเราก็ไม่กล้ามาก ไอเนื้อมันอะ เนื้อปลาสวายเนื้อมันนุ่มแต่หนังมันเหนียวถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งเหนียวไม่ต้องกลัวนะทุกคนถ้าติด ถ้าไม่ทะลุนะโอกาสขาดอะยาก ถ้าทะลุก็ทำใจเลย บิดเนื้อขาดหมด ปลาน้ำหนักตัวมันเยอะ พอมันวิ่งมาอะไรมันก็กระชากอะเพื่อตัวเองรอดอะ นี่ก็พยายามล้างนะทุกคน หนังชีวิตนะ แต่กระชากเดี๋ยวถ้าคนกระชากอาจจะรู้เลย สายผมก็จะเป็นสายไทลินเหมือนเดิมนะทุกคน40 ปอนด์ตัวเบ็ดก็เป็นเบอร์18โชกุน กล่องละ35 บาทนะทุกคนร้านตะวัน เลือกดูเอา ตะกั่วก็15 30อะไรแล้วแต่ตามอัธยภาพเลย น้ำแรงก็ลงไวหน่อยถ้าน้ำไม่แรงก็30เนี่ยกำลังสวย กำลังตึงๆเลย30เนี่ยพอเห็นอาการปลาก็ใจชื้นขึ้นมานะทุกคน พอดูแล้วมันก็ ล่อแร่แล้วมันก็ไม่ได้ บ้าพลังเหมือนที่แรก มันก็เริ่มจะยอมแล้วทุกคนทีนี้ก็เริ่มใจชื้นแล้วว่าไงกูได้แน่มันเสร็จกูแน่ ก็จะค่อยๆดึงนะทุกคน เนี่ยมันจะเข้า สังเกตนะทุกคนด้านขวาเนี่ย เป็นกอยาวานะกอยาวาใต้ล่างจะเป็นมีเศษไม้เศษอะไรอยู่นะทุกคนปลามันรู้ มันเข้าไปซุกเบ็ดระแวงนี่เข้าไปขัดนิดเดียวก็เรียบร้อยแล้ว จังหวะนี้ มันเล่นผมตะกั่วผมหายเลยนะทุกคนตีได้ทีเดียวนะ นี่ ปลาตัวสวยไหมทุกคน สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ